ครับที่ผม7 ไร่นะครับ อยู่ตรงที่ เห็นมี ป่ากล้วยขึ้นสองขย่อม แล้วก็ มีต้นไผ่อยู่ทางนั้นมันเป็นที่ค่อยๆลาดเอียงลงไปหาลำห้วยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วที่แปลงนี้ก็จะเห็น วิวดอยถ่ายจากมุมนี้นะครับ จะเห็นวิวดอยด้านนี้ แต่ที่เนี่ยเนื่องจากที่มี7 ไร่แล้วโค้งไปด้านโน้นเนี่ย จะเห็นหมู่บ้านโป่งแยง แล้วก็เลยไปทางโน้นจะมีภูเขา เป็นพาโนรามาไปอีกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ย่ำไปถ่ายให้เห็น แต่ถ้ายืนอยู่กลางที่นะวิวสวยมากครับตรงนี้นะครับ ผม ก็เลยถ่ายฝากมาให้ดูนะครับ เป็น ที่ดินที่ เขียวชอุ่มร่มรื่น เป็นวิวดอยติดลำห้วยด้วยครับ ติดลำห้วยทั้งสองด้านนะครับ ดูในโฉนดมันจะมีลำห้วยทั้งสองด้านครับ ตัวเนื้อที่ดินมันก็จะเป็นลาดเอียง ค่อยๆ slope ลงไปที่ลำห้วยนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับ ตรงต้นกล้วยพุ่มกล้วยสองพุ่ม แล้วไปสุดตรง ใกล้ลำห้วยจะมีต้นไม้ใหญ่ที่เห็นขึ้นมานั่นนะครับไปสุดที่ที่โน่นแล้วที่มันโค้งไปสองด้าน